สำนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานีสาขาเขื่องใน สังกัดกรมที่ดิน กระทรวงมหาดไทย ตั้งอยู่ถนนแจ้งสนิท ตำบลเขื่องใน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ให้บริการประชาชนพื้นที่อำเภอเขื่องใน มีเอกสารสิทธิ์จำนวน แปดหมื่นเก้าพันหกร้อยสามสิบเก้า แปลง ประชาชนมาติดต่อขอรับบริการประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน รายต่อปี สามารถจัดเก็บรายได้เข้ารัฐต่อปีมากกว่า ยี่สิบสาม ล้านบาท แบ่งการบริหารภายในออกเป็น สาม ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายทะเบียน ฝ่ายรังวัด และฝ่ายอำนวยการ บริหารงานโดย นายณัฐกรตลอดไทยสงฆ์ เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานีสาขาเขื่องใน มีข้าราชการและลูกจ้างในสังกัดจำนวน ยี่สิบห้า คน เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที จนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยไม่หยุดพักเที่ยง การเดินทางมายังสำนักงานที่ดิน มีความสะดวกเข้าถึงง่ายด้วยระบบขนส่งสาธารณะ มีป้ายบอกทางและสามารถค้นหาได้จาก Google Map ภายในสำนักงานที่ดินมีสิ่งอำนวยความสะดวก บริการประชาชนอย่างครบครัน มีการดำเนินการด้านกายภาพครบถ้วนทุกด้าน เพื่อให้ผู้รับบริการได้รับความสะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่าย เมื่อเข้ามาถึงสำนักงานที่ดิน ด้านขวามือได้จัดให้มีที่จอดรถสำหรับคนพิการไว้ใกล้กับทางลาด เพื่อเชื่อมเข้าสู่ประตูสำนักงานด้วยประตูเปิดปิดอัตโนมัติ จัดให้มีช่องบริการสำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ พระภิกษุ มีการออกแบบขนาดและพื้นที่ใช้งาน การจัดวางเอกสารสามารถใช้บริการได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว จัดให้มีแสงสว่างเพียงพอ และไม่เป็นอุปสรรคต่อการให้บริการ มีบริการน้ำดื่ม กาแฟโอวัลตินฟรี มีจุดกรอกเอกสารและเขียนหนังสือมอบอำนาจ จุดแรกรับบริการมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกในการคัดกรองผู้รับบริการ ให้คำแนะนำหรือช่วยเตรียมเอกสารเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการจัดภูมิทัศน์เพิ่มพื้นที่สีเขียวที่เอื้อต่อการพักผ่อนหย่อนใจของผู้รอรับบริการ มีศาลาที่พักรอ มีเก้าอี้นั่งรอภายในและภายนอกที่เพียงพอ มีเก้าอี้สำหรับผู้สูงอายุ มีจุดเช็คอินไว้ถ่ายภาพ มีการสนับสนุนการใช้พลังงานสีเขียวหรือพลังงานทดแทน โดยมีจุดบริการชาร์จโทรศัพท์มือถือ และไฟส่องสว่างทั้งภายในและภายนอกอาคารสำนักงาน โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ จัดให้มีพื้นที่สูบบุหรี่ในพื้นที่ที่เหมาะสมแยกไว้ต่างหาก จัดให้มีห้องน้ำสะอาดถูกสุขลักษณะ ซึ่งสำนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานีสาขาเขื่องใน ได้ผ่านการรับรองมาตรฐานส้วมสาธารณะระดับประเทศ จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพโดยการส่งเสริมให้บุคลากรในหน่วยงาน มีการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง ลดปัญหาขยะตกค้าง ตามโครงการจัดการและคัดแยกขยะมูลฝอย สำนักงานที่ดินสาขาเขื่องในได้ขับเคลื่อนการทำงานโดยยึดหลักประชาชนเป็นศูนย์กลาง จึงได้จัดทำแบบสำรวจความต้องการของประชาชน ครอบคลุมทุกด้าน และนำมาวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ มีการให้บริการตามภารกิจของหน่วยงาน ให้บริการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเกี่ยวกับที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ทุกประเภท มีป้ายแสดงขั้นตอนการรับบริการที่ชัดเจน มีคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ ทั้งในรูปแบบเอกสารและแอปพลิเคชันต่างๆ มีบริการผ่านแอปพลิเคชัน Smart Land แอปเดียวจบ รวม สิบเก้า รายการ เช่น บริการ ดี โอ แอล e-Service ระบบให้บริการอิเล็กทรอนิกส์กรมที่ดิน การจองคิวล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน อี คิว Land มีการจ่ายเงินค่าธรรมเนียมภาษีอากรด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-payment ด้วยบัตรเดบิต บัตรเครดิต ผ่านเครื่องรูดบัตร อี ดี ซี หรือสแกน คิว อาร์ Code ผ่าน Mobile Application Banking ทุกธนาคาร นอกจากนั้นสำนักงานที่ดินสาขาเขื่องในยังเพิ่มช่องทางการติดต่อเพื่อจองคิวล่วงหน้าได้อีกหลากหลายช่องทาง เช่น Facebook เพจที่ดินเขื่องใน ไลน์ Official Account TikTok YouTube อีเมล และทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สี่ ห้า สาม เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก ห้า และยังเพิ่มช่องทางการเข้าถึงบริการสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาสตามโครงการ Mobile Service แอท ที่ดินอุบลราชธานี โดยมีรถรับส่งไปยังสำนักงานที่ดินทุกสาขาในจังหวัดอุบลราชธานีฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ได้มีการบูรณาการระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยมีการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างสำนักงานที่ดินทั่วประเทศด้วยระบบ แลนแฟก เชื่อมโยงข้อมูลกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เพื่อสามารถเข้าถึงข้อมูลหนังสือรับรองนิติบุคคลของบริษัทต่างๆ เชื่อมโยงข้อมูลการใช้ประโยชน์ในที่ดินกับกรมโยธาธิการและผังเมือง ในระบบ แลนแมป เชื่อมโยงข้อมูลราคาประเมินที่ดินกับกรมธนารักษ์ เชื่อมโยงข้อมูลการโอนกรรมสิทธิ์และสิทธิครอบครองจากการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามมาตรา สิบ แห่งพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อรองรับการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง มีการจัดทำแผนบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการกรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉินที่ไม่สามารถเปิดทำการได้ โดยได้กำหนดพื้นที่ปฏิบัติงานสำรองที่สำนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเดินทางได้สะดวกระยะทางประมาณ สามสิบเอ็ด กิโลเมตร ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล การออกแบบนวัตกรรมมีการยกระดับการให้บริการ ด้านนวัตกรรม ให้ประชาชนตรวจสอบสถานะเรื่องรังวัดทุกประเภท เช่น เรื่องรังวัดสอบเขต แบ่งแยก รวมโฉนดที่ดิน และออกโฉนดที่ดินได้ด้วยตนเอง ผ่าน Rich Menu ไลน์ โอ เอ เพียงสแกน คิว อาร์ Code ในใบนัดรังวัด และยังสามารถค้นหาติดตามงานที่ไม่แล้วเสร็จในทันที ทำให้ผู้รับบริการได้รับความสะดวก โดยไม่ต้องเดินทางไปติดต่อที่สำนักงานที่ดิน สำนักงานที่ดินสาขาเขื่องใน มีช่องทางการรับฟัง และตอบสนองข้อร้องเรียนของผู้รับบริการหลากหลายช่องทาง เช่น มีจุดร้องเรียนร้องทุกข์ให้คำปรึกษาปัญหาต่างๆ แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน สามารถยุติได้โดยเร็ว บุคลากรมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพสามารถบริการแทนกันได้ และแก้ไขปัญหาในงานบริการได้ดี มีการสอนแนะงานในการประชุมประจำเดือน การอบรมออนไลน์ เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถให้บริการได้อย่างถูกต้องรวดเร็ว จัดให้มีคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบในการบริการประชาชน ตอบคำถามตามช่องทางออนไลน์ต่างๆ มีระบบป้องกันความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศให้มีความมั่นคง ปลอดภัย น่าเชื่อถือ มีการยืนยันตัวตนเข้าใช้งานในระบบสารสนเทศกรมที่ดิน ได้มีการจัดเก็บข้อมูลความพึงพอใจ การรับบริการผ่านหลากหลายช่องทาง ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดหกสอง มีการนำเทคโนโลยีมาช่วย ทำให้สามารถใช้บริการได้ทุกที่ทุกเวลา การติดตามสถานะงานได้ มีระบบร้องเรียนที่มีประสิทธิภาพ สำนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานีสาขาเขื่องใน ได้ดำเนินการตามนโยบายกรมที่ดิน โดยมุ่งเน้นการอำนวยความสะดวก การนำเทคโนโลยีดิจิทัลกรมที่ดิน ที่ได้พัฒนาขึ้นมาใช้ในการบริการประชาชน โดยมีมาตรฐานระบบงานเชื่อมโยงการทำงานร่วม เรายังคงมุ่งมั่นและพัฒนาการบริการด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยี เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนอย่างยั่งยืนต่อไป